นางเลือดขาวสร้างวัด ตำนานวัดพระนางสร้าง ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ระบุว่า พระนางเลือดขาว เป็นมเหสีของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนาแก่กล้ามาก ทว่าถูกเสนาบดีใจโฉดกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายว่าคบชู้กับมหาดเล็ก กระทั่งเจ้าเมืองหลงเชื่อ ตรัสสั่งเพชฌฆาตให้เอาตัวพระนางกับมหาดเล็กไปประหารชีวิต แม้พระนางจะแก้ต่างสักเท่าใดก็ฟังไม่ขึ้น เมื่อหมดหนทางเอาตัวรอด จึงกราบทูลต่อพระสวามี ขอโอกาสลงเรือสำเภาไปถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ศรีลังกาเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าเมืองตกลงอนุญาตให้ไปตามที่ทูลขอไว้ เนื่องจากสมัยโบราณนั้น การรอนแรมไปยังศรีลังกาต้องฝ่าคลื่นลมและภัยลึกลับกลางท้องทะเลหลวง ชาวเรือมักเอาชีวิตไปทิ้งอยู่กลางทะเลเสมอ ระหว่างเดินทางรอนแรมไปกับเรือสำเภา พระนางมีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทูลขอให้คุณพระคุณเจ้าทรงโปรดช่วยคุ้มครองให้เดินทางทั้งไปกลับปลอดภัย ด้วยอานิสงส์แห่งจิตอันตั้งมั่นนี้ พระนางสามารถเดินทางไปถึงศรีลังกาได้ตามความปรารถนา หลังจากถวายสักการะพระบรมธาตุแล้ว พระนางได้นำวัตถุโบราณติดเรือสำเภากลับมาด้วย ครั้นเดินทางรอนแรมมาถึงเมืองถลาง พระนางได้สร้างวัดประดิษฐานไว้เป็นอนุสรณ์ ชาวบ้านพากันเรียกว่า วัดพระนางสร้าง ซึ่งต่อมาในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีชื่อว่า วัดนาสร้าง ขณะเดินทางกลับเมืองนครศรีธรรมราช แว่วข่าวว่าเกิดกบฏแย่งชิงราชบัลลังก์ขึ้น พระสวามีถูกพวกกบฏปลงพระชน พระนางจึงชะงักอยู่กลางทางมิได้กลับเข้าพระนคร แต่นำทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปสร้างวัดให้มากแห่งที่สุด เพื่ออุทิศมหากุศลให้แก่พระสวามีและพระนางเองสืบไป หนึ่งในจำนวนวัดที่พระนางจะสร้างไว้ มีวัดภูเขาทองที่เมืองตรังรวมอยู่ด้วย เมื่อข่าวร่วงรู้ไปถึงเจ้าเมืองนครองค์ใหม่ พระองค์ตรัสสั่งให้ทหารตามไปจับตัวมาลงโทษ ขณะที่เพชฌฆาตทำการประหารชีวิต เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นบนลานประหาร โลหิตของพระนางที่หลั่งไหลเป็นสีขาวเหมือนน้ำนม ทำให้ชาวเมืองนครเชื่อมั่นว่า พระนางเลือดขาวเป็นผู้บริสุทธิ์มิได้คบชู้สู่ชายตามที่เสนาบดีกล่าวหา อันหนึ่ง ก่อนจะมีการสร้างวัดภูเขาทองขึ้นมานั้น พื้นที่บริเวณนี้ในสมัยโบราณเป็นภูเขา ล้อมรอบด้วยทะเล มีร่องน้ำไหลลอดถ้ำผ่านไปทะลุอีกฟากหนึ่ง ชาวเรืออาศัยร่องน้ำแห่งนี้เป็นทางลัด ล่องเรือไปออกสู่ทะเล เพื่อติดต่อค้าขายระหว่างเมืองตรังกับเมืองพัทลุง หลังจากนั้นได้สร้างพระพุทธรูปปางไสยญาติไว้บริเวณหน้าถ้ำ ซึ่งเป็นวังน้ำวนเพื่อสักการะ แต่บรรดาเรือทั้งหลายเมื่อลอยลำมาถึงที่นี่ จะถูกกระแสน้ำวนดูดกลืนหายไปใต้ท้องน้ำหมดสิ้น ต่อมาเทพยดาได้มาเข้าฝันชาวบ้านคนหนึ่ง บอกเขาว่า เรือทุกลำที่จมลงไปกลายเป็นเศษซากหมดแล้ว เหลือเพียงเรือสำคัญลำหนึ่งลักษณะคล้ายเรือสุพรรณหงส์ จัดสร้างด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งลำ ยังมีสภาพสมบูรณ์ดีจนถึงเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านคนนั้นเอาความฝันไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง ทุกคนต้องการกู้เรือทองคำขึ้นมาจากใต้ท้องน้ำจึงเชิญผู้มีวิชาอาคมสูงมาประกอบพิธีกรรมลี้ลับ ขณะที่ชาวบ้านทุกคนต้องจับมือกัน เดินเวียนขวาไปรอบๆบ่อที่ขุดไว้ และพร้อมใจกันสวดมนต์สรรเสริญพุทธคุณ ครู่ต่อมาก็เกิดอัศจรรย์ หินก้อนเขื่องที่ขุดขึ้นมาวางบนปากหลุม ได้ถล่มลงสู่ก้นบ่อ ซึ่งมีสายน้ำฉีดพุ่งเหมือนน้ำพุ ทำให้น้ำก้นบ่อหมุนวน และมีปริมาณเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ไม่นานก็เอ่อท้นปากหลุม ไหลเนืองนองไปทุกทิศทาง จนพื้นดินบริเวณนั้นเฉอะแฉะเป็นโคลนเลน คนขวัญอ่อนเห็นแล้วร้องเอะอะอย่างตกใจ คนที่จิตใจเข้มแข็งเสียสมาธิต้องหยุดเดิน พิธีกรรมอันเข้มขลังหยุดชะงักลงกลางคัน ทำให้น้ำยุติการหมุนวนและซึมหายไปใต้ก้นหลุมจนหมดเกลี้ยง ซ้ำร้าย ดินยังถล่มลงปิดปากหลุมไปหมดสิ้น เรือทองคำที่ต้องการจึงหมดโอกาสจะลอยขึ้นจากวังน้ำวนอีก หลังจากเหตุการณ์คราวนั้น มีการประกอบพิธีเรียกเรือทองคำอีกหลายหน แต่ไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จ ครั้นรู้ถึงหูทางการบ้านเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสั่งห้าม มิให้มีการทำพิธีใดๆในวัดอีก หลุมที่ขุดไว้ก็ต้องกลบให้ราบเรียบเหมือนเดิม ใครฝ่าฝืนคำสั่งจะมีความผิด ถูกจับไปลงโทษตามกบินเมือง นับจากนั้น การขุดหาสมบัติโบราณในเขตวัดภูเขาทอง ก็ปิดฉากลงตราบเท่าทุกวันนี้ วัดภูเขาทองตั้งอยู่ในท้องที่ หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำผุดเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง อยู่ห่างจากเขตเทศบาลไปทางตะวันออก มีท่ารถประจำทางอยู่เยื้องๆกับทางเข้าวัด ซึ่งยาวประมาณ 150 เมตร สถานที่ตั้งวัดไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดถวายให้ แต่อาศัยว่าที่นี่มีพระพุทธไสยญาติอันเก่าแก่โบราณ แสดงถึงว่าเคยเป็นวัดมาก่อน เผอิญขาดผู้ทนุบำรุงจึงกลายเป็นวัดร้าง ลุถึงปีพุทธศักราช 2465 มีการก่อตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นที่นั่น ชื่อสำนักสงฆ์เขาชุมทอง แสดงว่าย่านนี้มีทองคำอยู่เป็นอันมาก จนกระทั่งปี 2478 ได้รับการสถาปนาเป็นวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อยู่ในฝ่ายมหานิกาย มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดภูเขาทอง เพราะชื่อเดิมไปซ้ำกับวัดอื่น เลยเปลี่ยนใหม่ป้องกันความสับสน ส่วนชาวบ้านนิยมเรียกกันสั้นๆว่าวัดเขา ด้วยอยู่ใกล้กับภูเขาหลัก สำหรับพระพุทธไสยญาติซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้มาตั้งแต่ครั้งโบราณ มีเครื่องประดับพระเศียรคล้ายพวกมโนรา นับว่าแปลกกว่าที่อื่น และมีองค์เดียวในเมืองไทย สันนิษฐานว่าผู้สร้างพระมีฐานะระดับเจ้าเมือง หากเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสร้าง จะทรงสร้างตามคัมภีร์มหาปุริสลักษณะ เดิมทีองค์พระพุทธไสยญาติถูกสร้างขึ้นด้วยดินล้วนๆ เมื่อผ่านเวลายาวนานทำให้ชำรุดไปเองตามธรรมชาติ กอบกับมีพวกนอกศาสนาทุบทำลาย เพื่อลักขโมยสมบัติล้ำค่าในองค์พระ ครั้งแรกที่มีการทุบทำลาย ว่ากันว่าเกิดขึ้นในคราว ที่มีพวกฝรั่งมาทำเหมืองแร่ใกล้วัดภูเขาทอง เมื่อฝรั่งรู้ว่าในองค์พระมีสมบัติบรรจุอยู่ เลยเจาะทำลาย ได้ทองคำบริสุทธิ์ไปจำนวนหนึ่ง ต่อมาศรัทธาญาติโยมได้บูรณะองค์พระ โดยนำปูนมาโบกทับ หลังจากนั้น หลวงปู่คลิ้ง ที่เป็นพระกรรมฐานนำสีทองมาเคลือบทาไปทั่วองค์พระไสยญาติ เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังได้กราบไหว้บูชาสืบต่อไป ยังมีเรื่องราวเก่าแก่โบราณ ที่เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันจดจำได้ และบอกเล่าให้ชาวบ้านทราบว่า สมัยโบราณนานมาแล้ว ที่ตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนเมืองพัทลุง ผัวเมียคู่หนึ่ง คือตาสามโมกับยายเพชร ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นั่น ฝ่ายตาเชี่ยวชาญการจับช้างป่ามาฝึกให้เชื่อง แล้วส่งไปถวายให้พระเจ้ากรุงทอง แห่งเมืองสทิงพาราณสีปีละหนึ่งเชือก คราวหนึ่งสองตายายไปหาของป่า เผอิญพบเจอทารกเพศชายอยู่ในป่าไผ่เลี้ยง ต่อจากนั้นก็พบทารกเพศหญิง ในป่าไผ่ตรง สองตายายอยู่กินกันจนแก่เฒ่ายังไม่มีทายาทสืบสกุล จึงนำทารกทั้งสอง มาเลี้ยงไว้ที่บ้านพระเกิด ตั้งชื่อให้เด็กผู้ชายว่าเจ้าหนอ ส่วนเด็กผู้หญิงมีผิวกายขาวผุดผ่องราวกับสำลี เลยตั้งชื่อให้ว่าเลือดขาว ครั้นเด็กทั้งสองเติบใหญ่ ตาสามโมก็อบรมสอนสั่งศาสตร์ต่างๆให้ ซ้ำยังจับสองหนุ่มสาวแต่งงานอยู่กินกันอีกด้วย เมื่อลูกๆเป็นฝั่งเป็นฝาสมใจนึกแล้ว สองตายายซึ่งแก่เฒ่ามากก็ถึงแก่กรรมไปตามเวลานุเวร เจ้าหน่อกับนางเลือดขาว ร่วมกันครองตำแหน่งนายกองช้างแทนตาสามโม มีชีวิตสุขสบายพอสมควร จากนั้นสองผัวเมีย ได้ช่วยกันหักร้างถางพงบริเวณริมคลองบางแก้ว จัดสร้างพุทธสถาน อันมีโบสถ์วิหารกุฏิ และพระพุทธรูปขึ้นที่นั่น เพื่ออุทิศมหากุศลให้แก่บิดามารดาบุญธรรมที่ล่วงลับไปแล้ว ลุถึงปีพุทธศักราช 1493 สองผัวเมียได้ข่าวว่า พระเจ้าศรีธันมาโศกราชที่สอง ผู้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช เตรียมบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุที่เมืองนคร ให้เป็นไปตามแบบอย่างที่เมืองลังกาเคยสร้างไว้ ครั้นเจ้าเมืองต่างๆทราบข่าวนี้ ก็เข้าร่วมในการบูรณะเต็มความสามารถ และนำแก้วแหวนเงินทองไปร่วมถวายเป็นพุทธบูชา โดยทำการบรรจุไว้ในองค์พระธาตุเจดีย์ ฝ่ายสองผัวเมียคือเจ้าหนอกับนางเลือดขาว พากันขี่ช้างออกจากบางแก้วมาถึงเมืองตรัง ระหว่างทางได้พักค้างแรมอยู่ในที่แห่งหนึ่ง แล้วช่วยกันจัดสร้าง วัดพระศรีสรรเพชญพระพุทธสีหิง โดยจำลองพระพุทธรูปสีหิงไว้ที่วัดแห่งนั้นองค์หนึ่ง แต่เมื่อมาถึงเมืองนครศรีธรรมราช ปรากฏว่าการบูรณะองค์พระเจดีย์ธาตุได้สำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว เจ้าหน่อกับนางเลือดขาวจึงนำแก้วแหวนเงินทองของตน บรรจุไว้ในถ้ำใต้เขาชุมทองและเขาหลักจันทร์ เมื่อแล้วเสร็จก็ตั้งจิตอธิษฐาน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยพิทักษ์รักษาสมบัติเหล่านั้นไว้ สำหรับบริเวณหน้าปากถ้ำมหาสมบัติ สองผัวเมียได้จัดสร้างพระพุทธไสยญาติมีเทริศครอบพระเศียร โดยสร้างไว้สองแห่ง คือหน้าปากถ้ำเขาชุมทองและเขาหลักจันทร์ แต่ละแห่งจะผูกคำกลอนเป็นปริศนาธรรม ตามแบบฉบับครูโนราโบราณ บทแรกว่า ลำแตนมีเลนครอบศพ ผู้ใดแก้จบทำกินไม่รู้สิ้น อีกบทหนึ่งก็ว่า หนองหัดมีพัดเสมา มีทุ่งหญ้าคา มีป่าเรียงเรียง หลังจากนั้นอีกนานแสนนาน มีฝรั่งต่างชาติมาทำเหมืองแร่ในบริเวณนั้น ได้ไขปริศนาธรรมที่เขาหลักจันทร์สำเร็จ สามารถขนเอาทองคำจำนวนมากกลับไปยังบ้านเมืองของตน นับแต่นั้นเป็นต้นมา เขาหลักจันทร์ถูกผู้คนช่วยกันทำลายย่อยยับ ไม่มีใครสร้างทดแทนขึ้นใหม่ ปัจจุบันคงเหลือเพียงพระพุทธไสยญาติที่วัดภูเขาทองเท่านั้น ตำนานเกี่ยวกับนางเลือดขาวมีด้วยกันหลายตำนาน ดังได้กล่าวไปแล้ว พระครูปานจันทวันโนแห่งวัดภูเขาทอง ซึ่งดูแลวัดตั้งแต่ปี 2465 ท่านต้องการทำวัดให้เป็นที่สงบวิเวก ได้ปลูกไม้ผลนานาชนิดขึ้นในเขตวัด อาทิเช่น ทุเรียน มะพร้าว มะละกอ สาธุชนที่ผ่านไปมาจะได้เก็บกินเป็นทาน นกเกาะเป็นบุญ ถ้าใครทำลายต้นไม้จะมีอันเป็นไปในทางไม่ดี ท่านเป็นพระผู้มีวาจาสิทธิ์ คำพูดใดเปล่งจากปากคำพูดนั้นต้องเป็นความจริงเสมอ เช่นครั้งหนึ่ง ท่านเคยออกปากห้าม มิให้มีการจัดงานศพขึ้นที่วัดภูเขาทอง ใครไม่เชื่อฟังจะมีเรื่องเดือดร้อน เมื่อท่านมรณภาพไปตามวัยอันแก่เฒ่า เจ้าอาวาสรูปต่อมาได้จัดงานศพท่านที่วัดนี้ ด้วยคิดว่าเป็นอดีตสมภารวัดคงไม่เป็นไร แต่ระหว่างจัดงานศพ มีคนเมาสุราอาละวาดถึงขั้นแทงกันตายในวัด นับจากนั้นเป็นต้นมาทางวัดภูเขาทอง ไม่มีการจัดงานศพอีกเลยตราบเท่าทุกวันนี้ สำหรับวันมหาสงกรานต์ของทุกปี จะต้องมีคณะโนรา มารำถวายเบื้องหน้าพระพุทธไสยญาติเป็นประจำ จนเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน แต่จะต้องร่ายรำ ด้วยนาฏลีลาของมโนราชั้นสูงเท่านั้น ถือเป็นการรำไหว้ครู ของครูหมอมโนราแต่ละคณะ โดยมีคณะหลานมโนราเดิม อดีตมโนราชื่อดังของปักใต้ เป็นคณะที่มีชื่อเสียงที่สุดในช่วงที่ผ่านมา ในปีพุทธศักราช 2478 หนังสือราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 ตอนที่ 35 ฉบับวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2478 ได้ประกาศให้วัดภูเขาทอง เป็นโบราณวัตถุและโบราณสถาน แห่งจังหวัดตรัง โดยมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วัดภูเขา เขาทอง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อวัดให้สั้นลง เป็นวัดภูเขาทอง ตัดคำว่าเขาออกไปคำหนึ่ง เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการเอ่ยถึงชื่อวัด อันหนึ่ง พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. 2525 ได้อธิบายคำเรียกขานมโนราไว้ว่า มโนรา ศิลปะการแสดงพื้นเมืองอย่างหนึ่งของภาคใต้ มีแม่บทท่ารำอย่างเดียวกับละครชาตรี โนราก็ว่า มโนราก็มี แต่เดิมนั้นการแสดงมโนราเป็นการแสดงในพิธีกรรมทางศาสนาของชาวปากใต้ ต่อมาวัตถุประสงค์ได้ถูกพัฒนาให้เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงแก่สาธารณชน กระทั่งกลายเป็นมหรสพพื้นบ้านที่ชาวใต้รู้จักอย่างแพร่หลาย ควบคู่กับหนังตะลุง อันเป็นศิลปะการเล่นเงาอย่างหนึ่ง